ก็เป็นหนุ่มฮอตอีกคนหนึ่งของคนจีนนะคะสำหรับศิลปินหนุ่มแจ็คสันหวัง หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อของแจ็คสัน GOT7 บอยแบนด์เกาหลีใต้ อดีตสังกัด JYP นะคะ และได้ก่อตั้งบริษัทของตนเอง ชื่อว่าทีมแวง หลังจากที่หนุ่มแจ็คสันนั้นได้ย้ายกลับไปที่ประเทศจีนนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าความปังของเขานั้นพุ่งแบบฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะและล่าสุดนะคะในวันที่ 18 พฤษภาคม ในโลกโซเชียล ก็ได้มีการแชร์ภาพของแจ็คสัน GOT7 กับนักการเมืองชื่อดัง นาวาอากาศตรี ศิธา ทิวารี เป็นภาพคู่โมเมนต์น่ารักน่ารัก เรียกเสียงฮือฮา จากบรรดาแฟนคลับอย่างล้นหลามค่ะ